สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องของเรา TJ academy นะคะ เจนและน้องตองเจก็จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนะคะ รวมถึงข้อคิดดีๆจาก หนังสือนะคะ ข้อคิดดีๆนะคะ จากประสบการณ์จริงนะคะสำหรับคุณผู้ปกครองคนไหนนะคะ ที่อยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ โดยเฉพาะวิธีการสอนเด็กค่ะ สอนเด็กวงเล็บวิธีใหม่นะคะ ซึ่งวิธีเดิมๆเราอาจจะใช้ไม่ได้ผลสำหรับเด็กยุคปัจจุบันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหากคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ หากถ้าอยากจะเปิดใจนะคะ ลองเปลี่ยนมุมมองและเปลี่ยนวิธีคิดดูนะคะ ไม่แน่นะคะ จากเรื่องบางเรื่องที่เราคุ้นเคยกับชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราอาจจะละเลย เราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะ แต่หากถ้าเรามองเห็นมันนะคะ มองจุดดีของมันไม่แน่นะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดไป และผลลัพธ์ที่คุณได้อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆเจนก็มาแชร์เรื่องเล่าค่ะ เรามาคุยกันในลักษณะสบายๆนะคะ ไม่มีวิชาการอะไรมากมายนะคะ แต่เจนก็มีเคล็ดลับด้วยนะคะ หากเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้แล้ว แล้วคุณเคยเจอแล้ว คุณจะทำอย่างไร ซึ่งคุณเป็นผู้ปกครองคนหนึ่งค่ะที่มีส่วนสำคัญมากๆนะคะสำหรับชีวิตของเด็กๆที่เขาจะเติบโตไปในยุคแห่งโลกอนาคตนะคะ เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็ คอนเทนต์ในวันนี้นะคะของเจนก็จะอยู่ภายใต้คอนเทนต์ว่าทำสิ่งที่รักทำสิ่งที่ชอบ ผลลัพธ์ก็จะออกมาดีนะคะ สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งเจนก็ได้มุมมองมุมมองหนึ่งนะคะจากเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยนะคะ เหตุการณ์ในครั้งนั้นด้วยนะคะ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า มีช่วงช่วงหลังนี้นะคะ เจนก็พาน้องตงเจเนี่ยเข้าไปเข้ากลุ่มนะคะ เพื่อเจอเพื่อนๆ แล้วก็เพิ่ม skill เพิ่มทักษะอื่นๆที่เจนไม่สามารถสอนเขาได้นะคะ ซึ่ง เจนก็จะใช้วิธีการคุยกันนะคะว่าเขาชอบอะไรนะคะ เราก็มาตัดสินใจร่วมกัน เราจะทำวิธีนี้ตลอดนะคะ เจนจะไม่เคยบังคับตองเจนะคะ แล้วเจนก็ใช้วิธีการคุยกันนะคะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะ มันจะทำให้เด็กๆกล้าที่จะคิดนะคะ กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองนะคะ ความคิดเห็นไม่มีผิดไม่มีถูก แต่เราซึ่งเป็นผู้ปกครองจะปลูกฝังให้เด็ก มองในเรื่องนั้นๆอย่างไรนะคะ ฝึกมองในหลายๆมุม เด็กก็จะเห็นโอกาส ในหลายๆมุมเหมือนกันนะคะ สำหรับเรื่องเล่าก็คือว่าเจนกับน้องตองเจได้มีโอกาสเข้าไปร่วมกิจกรรมกับกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะคะ ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นกับน้องตองเจ แต่ว่าน้องตองเจมาเล่าให้เจนฟัง แล้วเจนก็เอาประเด็นนี้นะคะ มาทำคอนเทนต์ในวันนี้ แล้วเจนก็เชื่อว่าอีกหลายๆคนก็เป็นแบบนี้ เจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ อาจจะเป็นที่ว่าคุณไม่ ไม่ ไม่ ไม่รู้ตัวเองก็ได้ คุณอาจจะเผลอ แต่หากถ้าคุณรู้แล้ว นะคะ คุณลองเปลี่ยนวิธีคิดดูนะคะ ไม่แน่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้ลูกๆคุณรู้สึกดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า พอเข้ากลุ่มไปแล้วนะคะ กลุ่มของน้องตองเจเนี่ยเขาก็มีมี มีเด็กๆหลากหลายนะคะ เพราะว่าเราไปจอยกันในช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมคะ ก็จะมีรุ่นพี่และรุ่นน้องแล้วก็รุ่นเดียวกันกับเขานะคะ ซึ่งพออมีช่วงหนึ่งเขาก็จะพัก และเด็กๆก็จะได้คุยกันบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าจริงๆเราเรียนกันสองชั่วโมงนะคะ ก็มีเด็กนะคะ น้องต้องเจมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าก็มีสองคนเข้ามาคุยกับเขา make friend กับเขานะคะ แล้วก็ มีเคสหนึ่งนะคะ จริงๆมีสองเคส มีเคสหนึ่งนะคะ เขาก็มาพูดกับน้องต้องเจนะคะ ว่าเขาว่าไม่ชอบเลยที่เรียนแบบนี้ไม่ชอบวิชานี้ประมาณนั้นนะคะ ไม่ชอบวิชานี้แล้วเขาอยากให้มันเสร็จเร็วๆ แล้วก็คือ คุณครูจริงๆไปเรียนกิจกรรมแบบนี้คุณครูเขาก็เอาใจใส่นะคะ เขาก็จะไม่ได้บังคับเด็กๆนะคะ ใครเรียนคนนั้นก็ได้ ใครไม่อยากเรียนก็เขาก็ไม่ได้อะไรมากถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เด็กเนี่ยเด็กคนนี้เขาไปเรียนแล้วเขาก็มาเล่าให้น้องเจฟังว่าเออเขาอะไม่ชอบวิชานี้เลย คุณแม่ให้เขาเรียนจริงๆเขาอยากเรียนอีกอย่างหนึ่งแต่คุณแม่ไม่ให้เรียนให้เขามาเรียนเนี่ยเขาบอกเขาไม่ชอบเขาก็ทำทำไปอย่างนั้นแล้วก็ความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งที่ไม่ชอบเขาก็จะ คิดว่าเมื่อไหร่มันจะจบเมื่อไหร่มันจะเลิกเรียนสักทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งตรงนี้เป็นเคสหนึ่งนะคะอีกเคสหนึ่งค่ะในห้องห้องเดิมนะคะในวิชาเรียนเดิมก็มีเด็กเหมือนกันค่ะมีเด็กก็มาคุยกับน้องตรงเจเหมือนกันก็คือเขาก็ไม่ชอบก็คือสรุปสอง สองตัวอย่างนี้เหมือนกันก็คือว่าเขา เรียนโดยเขาไม่ได้ชอบก็คือเขาโดนผู้ปกครองนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ให้เขาเรียนแล้วพอเขาเรียนเนี่ยเขาก็รู้สึกไม่ดีเขาก็ไม่อยากทำกว่าจะจบกว่าจะหมดวันเขาก็ทำทำไปอย่างนั้นแล้วมีเด็กคนนึงค่ะตองเจเขาก็ค่อนข้างสนิทใช่ไหมน้องตองเจเขาก็ถามว่าเออทำไมไม่บอกคุณแม่ล่ะว่าตัวเองไม่ชอบตัวเองชอบแบบนี้เขาบอกเขาเคยคุยกับคุณแม่แล้วแล้วคุณแม่เขาก็ไม่โอเค สุดท้ายเขาก็ไม่คุยแล้วเขาก็ไม่กล้าคุยเขาก็เรียนไปตามนั้น เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ ซึ่งในเคสสองเคสนี้นะคะเจนเชื่อนะคะว่า มีผู้ปกครองอีกหลายๆท่านนะคะ รักลูกค่ะจริงๆเราทุกคนเนี่ยรักเด็กรักลูกอยู่แล้วนะคะเราปรารถนาดีแต่ในบางครั้งเราอาจจะ เผลอนะคะหรือบางครั้งเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเด็กซึ่งจริงๆตรงนี้คือคีย์สำคัญเด็กคนหนึ่งหรือแม้กระทั่งเราเองซึ่งเป็นผู้ใหญ่หากถ้ารู้สึกดีกับสิ่งใดแล้วนะคะเขาก็จะทำมันค่อยๆทำค่อยๆพัฒนานะคะเพราะฉะนั้นในเคสนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าคุณผู้ปกครองเนี่ยก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเด็กคุณอาจจะมองว่าสิ่งที่ตั้งใจให้ทำนั้นคือดีที่สุดสำหรับลูกๆของคุณแล้วนะคะแต่อย่าลืมนะคะลองมองอีกมุมนึงนะคะลองเปลี่ยนวิธีคิดดูนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในยุค ยุคใหม่ของเด็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง skill หรือทักษะอื่นๆเนี่ยเด็กๆเขาก็จะใช้เวลาไม่นานเขาก็จะสามารถผ่านตรงนั้นเรียนตรงนั้นไปได้แล้วแต่สิ่งที่สำคัญก็คือความรู้สึกของเด็กค่ะความรู้สึกของเด็กในช่วงวัยประถมเนี่ยนะคะคือสำคัญเป็นช่วงเริ่มต้นที่เราจะปลูกฝังทัศนคติของเขาความมั่นใจในตัวเองการรักตัวเองการกล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงออกหากเรานะคะซึ่ง ยังคงใช้วิธีเดิมนะคะในการที่เลือกเป็นคนเลือกด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้ มองในส่วนของความรู้สึกของเด็กนะคะมันก็จะพลาดสิ่งดีๆไปสำคัญก็คือความรู้สึกของตัวเด็กค่ะความรู้สึกของเด็กและเจนมีเคสหนึ่งนะคะมาเล่านะคะซึ่งสองเคสนี้จะไม่เหมือนกันเคสที่เจนเล่าไปเมื่อสักครู่นี้คือ เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของเจนเองกับน้องตองเจนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะคะซึ่งเจนก็เป็นคุณแม่คนหนึ่งนะคะที่พยายามผลักดันให้น้องตองเจเนี่ยเขาเก่งทางด้านต่างๆไม่ว่าจะภาษาหรืออะไรก็แล้วแต่เจนก็มีประสบการณ์ต่างๆมากมายนะคะซึ่งในแต่ละคลิปที่ เพื่อนๆติดตามนะคะก็มีเล่าประสบการณ์บ้างนะคะสำหรับวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์หนึ่งค่ะแล้วมันเป็นอะไรที่เจนยอมรับเลยค่ะว่าภายใต้คอนเทนต์ที่ว่าหากถ้าเด็กรู้สึกดี นะคะเขาทำในสิ่งที่รักเขาได้ทำในสิ่งที่ชอบ เขาจะทำมันออกมาได้ดีแล้วได้ดีอย่างมากและยิ่งหากถ้าคุณมีความสามารถในการดึงศักยภาพเด็กออกมาได้เมื่อไหร่นะคะเขาจะไปได้ไวมากค่ะเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าน้องโนเจเนี่ยเขามี passion มากเขาชอบเล่นเกมคือเขาเป็นเด็กผู้ชายเนาะเขาก็ชอบเล่นเกมนะคะและเจนก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เลือกมีส่วนในการเลือกให้กับเขานะคะเราตัดสินใจร่วมกันนะคะแล้วด้วยความชอบอันนี้ของเขาล่ะค่ะ เจนก็มีให้เขาทำคอนเทนต์นะคะเป็นช่องของเขาเองพูด skill แล้วก็คิด สร้างสรรค์ผลงานของเขานะคะเขาก็ทำมันออกมาได้ดีแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งตัวเจนเองก็ประหลาดใจมากนะคะว่าเออเด็กเด็กอายุเท่านี้ทำไมเขาสามารถทำได้อย่างนี้นะคะซึ่งมันมีคลิปนะคะที่น้องตองเจเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะเกี่ยวกับเรื่อง passion ของเขาเกี่ยวกับ Minecraft เจนไม่ได้ตัดต่อเลยนะคะก็คือว่าเขาพูดเองตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่มีการตัดต่อ เจนแค่ใส่ตัวอักษรเข้าไปในวิดีโอเท่านั้นก็คือทั้งสามวิดีโอเนี่ยก็คือเขาพูดรวดเดียวเลยนะคะครั้งเดียวไม่มีการตัดต่อซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากนะคะเหมือนอย่างเจนเนี่ยเจนพูดออกออกให้เพื่อนๆฟังใช่ไหมคะเจนก็ไม่ได้ตัดต่อนะแต่ในความไม่ตัดต่อเนี่ยมันต้องมีสมาธิ มีความจำในเนื้อหาว่าเราจะให้คุณค่าอะไรให้ประโยชน์อะไรกับคนที่เขามาดูเรากับคนที่เขามาฟังเราซึ่งสำหรับเจนเจนก็ผ่านเรื่องราวตรงนี้มาพอสมควรเนาะเจนทำได้แต่เด็กคนหนึ่งค่ะในวัยประถมอย่างน้อง tongja เนี่ยก็คือเขาเขาทำได้โดยที่เขาต้องมีสมาธิอย่างมากนอกจากมีสมาธิจำเนื้อหาแล้วเขายังสามารถพูดได้โดยที่ไม่ต้องตัดต่อเลยพูดได้ไหลลื่นมากอันนี้กำลังจะชี้ให้เพื่อนๆเห็นว่าหากถ้าเด็กคนหนึ่งเขาได้ทำในสิ่งที่เขารักเขาจะได้ทำในสิ่งที่เขาชอบเนี่ยเขาจะทำมันออกมาได้ดีมากๆค่ะแล้วเหตุการณ์ในวันนั้นนะมันยิ่งสนับสนุนความเชื่อของเจน ในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่าหากถ้าเขารู้สึกดีเขาจะทำมันออกมาได้ดีและนี่แหละค่ะมุมมองที่เจนจะมาแชร์เพื่อนๆกันในวันนี้นะคะหากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่รักลูกนะคะ คุณอยากเห็น รอยยิ้มของลูกใช่ไหมคะอยากเห็นความสุขของเขาใช่ไหมคะคุณต้องสังเกตเขาค่ะคุณเคยถามเขาไหมหลังจากที่ได้เรียนอะไรมาแล้วก็แล้วแต่ถามความรู้สึกของเขาไหม โดยส่วนใหญ่นะคะเราก็จะไม่ค่อยถามถึงความรู้สึกกันใช่ไหมโดยส่วนใหญ่จะถามว่าเรียนเรียนเป็นยังไงบ้างวันนี้ทำอะไรได้ไม่ได้ตรงนั้นมันคือเนื้อหาของวิชาที่เรียนแต่สิ่งที่สำคัญนะคะลองลองมองจุดนี้ดูนะคะเพื่อนๆคุณจะเห็นอะไรในตัวของเด็กแล้วหากถ้าคุณเห็นและคุณรู้คุณสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมหรือถ้ายิ่งดีนะคะดึงศักยภาพของเขาออกมาได้มากกว่าเดิมนะคะเพื่อนๆก็คือโฟกัสไปที่ความรู้สึกของเด็กค่ะความรู้สึกของเขานี่คือคีย์สำคัญนะคะหากเขารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขเขาก็จะทำสิ่งสิ่งนั้นออกมาได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเราลองเปลี่ยนมุมมองและเปลี่ยนความคิดดูนะคะในวันนี้หากถ้าคุณไม่เคยถามเด็กๆเลยว่าที่เรียนเนี่ยชอบไหมที่เรียนเป็นยังไงบ้าง วันนี้คุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองนะคะเพราะ skill ต่างๆนะคะในโลกอนาคตนะคะ มันมีมากมายนะคะแต่ skill นี้นะคะคือความคิดของเด็กความรู้สึกของเด็กคุณเป็นคนหนึ่งที่มีส่วนในการสร้างให้กับเด็กๆเพราะฉะนั้นหากถ้าคุณรู้วิธีแล้วนะคะคุณเปลี่ยนวิธีคิดผลลัพธ์อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะคะเรื่องเล็กๆเรื่องง่ายๆในทุกๆวันที่คุณเจอนี่แหละค่ะหากถ้าคุณใส่ใจกับมันนะคะคุณจะเห็นสิ่งดีๆในเรื่องพวกนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าง่ายๆนะคะสำหรับบ้านไหนนะคะที่อยากจะ เรียนรู้ไปกับเราพร้อมๆกันนะคะก็สามารถกดติดตามในช่องของเจนได้นะคะเราก็จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ